วันนี้หนังสือหนึ่งเล่มที่ผมซื้อดองเอาไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็ที่สุดแล้วก็ได้หยิบขึ้นมาอ่าน โอ้ เจออะไรที่น่าสนใจมากมาย อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น จากสำนักพิมพ์ We Learn นะครับ โดยยาสุดะทาดาชินะครับ ก็เป็นเรื่องของการที่จะต้องคุยให้เป็นแหละ การคุยให้เป็นเนี่ย เอาจริงเป็นเรื่องยากมากสำหรับหลายๆคนเนาะ เราจะคุ้นเคยกับคนที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราคุยได้ แต่นอกนั้นล่ะคนที่เราเพิ่งรู้จัก คนที่เราจะต้องไปสร้างความสัมพันธ์ในการทำงาน คนที่เรารู้สึกอยากจะได้เป็นเพื่อนใหม่ๆ คนที่เราอยากจะไปจีบเขา หรืออะไรก็ตามที คนเหล่านี้เนี่ย ยากอะในการที่เราจะไปคุยกับเขานะครับ อ่ะ วันนี้เรามาลองเจาะประเด็นนี้กัน ผมรู้สึกว่าเรื่องเกี่ยวกับการฟังเนี่ย เป็นประเด็นที่เราอยากคุยบ่อยๆนะ สัปดาห์ที่แล้วได้คุยกับพี่ดุจดาวในคำนี้ดีฟีเจอริง ก็พูดถึงเรื่องศาสตร์ของการฟัง ซึ่งผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่ใช่แค่มีหูก็ฟังได้นะ แต่มันต้องฟังให้เป็นด้วยนะครับ วันนี้ฟังอย่างไร ให้คู่สนทนาเปิดใจแบบไม่รู้ตัว อ่า น่าสนใจ มีอยู่บทหนึ่ง อ่า ถ้าสมมุติเกิดมีหนังสือในมือเนี่ย ผมพูดถึงหน้า เจ็ดสิบเก้า เขาจั่วหัวว่าการพูดว่าอย่างนี้นี่เอง หรือนั่นสินะ เป็นการแสดงออกว่าไม่ได้ฟังคำพูดอีกฝ่าย เฮ้ย ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกชะงักนิดหนึ่ง เพราะผมรู้สึกว่าการที่เราบอกว่า อ๋อเหรอ อ๋อ เอ้ย เป็นอย่างนั้นนี่เองเนาะ อะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าเนี่ยมันคือการที่จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกดีว่าเรากำลังฟังเขาอยู่นะ แต่หนังสือเล่มนี้บอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่พอ หรือดีไม่ดีอาจจะต้องบอกเลยว่ามันให้ผลตรงกันข้ามเลยครับ คือยิ่งถ้าเกิดเราใช้พูดคำพูดพวกเนี้ย มันจะยิ่งแสดงให้กับอีกฝ่ายเห็นว่าแบบนี่ไม่ได้ฟังกูอยู่นี่นา นะครับ เขาบอกอย่างนี้ เขาบอกว่าการพยักหน้ารับรู้หรือว่าตั้งคำถาม เพื่อให้การคุยเล่นดำเนินไปอย่างลื่นไหลต่อเนื่องนั้น วิธีฟังคู่สนทนาพูดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะว่าคนเราเนี่ยจะดีใจหรือว่าสบายใจเมื่อมีคนฟังคำพูดของเรา ถูกไหมฮะ ซึ่งอันนี้ใช่มากๆเลยนะ เขาบอกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณฟังเรื่องที่อีกคนหนึ่งพูด แล้วตั้งคำถามกับเรื่องที่เขาพูดให้ฟังเนี่ย การสนทนาหลังจากนั้นเนี่ยมันจะต่อยอดได้อย่างกว้างขวางเลยนะ แต่ถ้าสมมติเกิดคุณมัวแต่บอกว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง หรือว่า อ๋อ เป็นอย่างนั้นเหรอ แล้วจบ แล้วไม่ต่อยอดอะไรเลยนะครับ มันก็ยิ่งทำให้อีกฝ่ายรู้สึกเหมือนแบบ อืม ไม่ได้อยากคุยกับเราต่อสินะ ประมาณนั้นหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้น อ่ะ วันนี้เขามี เขามีอะไรมาเสนอว่า ถ้าเกิดจะไม่บอกว่า oh so des ne หรือว่า oh is that so oh really อันนี้คือสิ่งที่เราพูดใช่ไหมอืม ปกติที่แบบแค่เป็นการตอบรับว่าฟังอยู่นะ แล้วก็พยักหน้างึกงึก เขาบอกว่าไม่พอ เขาแนะนำเทคนิคการพูดตอบรับแบบซะซิสุเซโซครับ เอานี้ฟังดูญี่ปุ่นมากเพราะหนังสือเล่มนี้แปลมาจากญี่ปุ่นเนาะเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าอ่ะถ้าเกิดคุณเอ่ออยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารับรู้ว่าเรากำลังตั้งใจฟังและอยากจะต่อยอดนะครับ ให้ใช้วิธีซะซิสุเซโซซึ่งมันมาจากซะเนี่ยมาจากซัสกเดสเนซัสกะเดสเนนะครับผมอาจจะออกเสียงภาษาญี่ปุ่นไม่ค่อยตรงนะอ่านตามที่เขาเขียนมาแล้วกันซัสกะเดสเนก็คือสมแล้วที่เป็นคุณ สมแล้วที่เป็นคุณคืออะไร That is so you ก็คือเราเรากำลังแสดงสองอย่างหนึ่งเราแสดงว่าเรากำลังฟังสิ่งที่เขาเล่า กับสองเราเชื่อมโยงสิ่งที่เขาเล่ากับตัวตนของเขาที่เรารู้จักดี หรือที่เราคิดว่าเรารับรู้ว่าเขาเป็นคนอย่างนี้นะครับเช่นเพื่อนกำลังจะมาเล่าเรื่องอะไรสักอย่างให้ฟังแล้วมันเป็นเรื่องที่แบบเพื่อนไปปล่อยมุกแล้วมันขำมากอะแล้วเราบอกว่า oh, that is so you ก็คือเรารับรู้หนึ่งเราฟังสองเรากำลังบอกเขาว่าสมกับที่เป็นแกเลยเนาะที่จะสร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคนได้สมกับที่เป็นแกเลยที่คิดมุกเด็ดๆแบบนี้ขึ้นมาได้เนี่ยเป็นวิธีสะซัสกะเดสเนนะครับสมเลยที่เป็นคุณภาษาอังกฤษอาจจะบอกว่า uh, that is so you that is so like you to do something like that นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอาไปใช้ได้นะเอออันที่สองซินะครับซิคือ uh, 知らなかったですอ๋อชิไม่ใช่ซิขอโทษครับ知らなかったです知らなかったですไม่เคยรู้มาก่อนเลยอืมเป็นการแสดงถึงแบบความเซอร์ไพรส์ใน information ที่เพื่อนมาเล่าให้ฟังนะครับภาษาอังกฤษก็อาจจะบอกว่า I never knew that before. I never knew that before. That is this is the first time I hear this. มันเป็นการให้เครดิตนะเออหนึ่งบอกเกี่ยวกับตัวคุณเองว่าคุณเซอร์ไพรส์สองให้เครดิตเขาว่านี่เขาเป็นคนแรกนะเนี่ยที่เอาเรื่องนี้มาบอกให้คุณรู้เป็นครั้งแรกในโลกในชีวิตนี้เป็นการให้เครดิตนะครับน่าสนใจนะชินะครับ知らなかったですก็คือไม่เคยรู้มาก่อนเลย I never knew that before อันที่สามสุเนี่ยคือสุเตกิเดสเนะสุเตกิเดสเนะก็คือดูดีจังเลยนะครับเป็นการชื่นชมว่าเออสิ่งที่เขาพูดหรือเล่าให้ฟังเนี่ยเออมันดูดีประมาณนั้นนะครับใครที่เข้าใจความหมายที่ลึกซึ้งในภาษาญี่ปุ่นนะครับถ้าเกิดเราบอกว่าชุเตกิเดสเนะสุเตกิเดสเนะนี่มันคือดูดียังไงมาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับอันที่สี่คือเซเซเขาบอกว่ามันคือเซเซคือเซนคือเซกับอึนเนาะเซนไกเดสเนะก็คือรสนิยมดีจัง เออไม่ได้ชมแค่แบบสิ่งที่เกิดขึ้นมันดูดี แต่ว่าชมไปถึงตัวตนของเขาว่ารสนิยมเขาดีจังนะครับ และสุดท้ายคือโซคือそれはすごいですねすごいก็คือสุโกยเนาะそれはすごいですねสุดยอดไปเลย สุดยอด that is that is awesome that is amazing that is amazing that is incredible how did you do that how did you come up with that that was amazing I am impressed I am so impressed by that that is so impressive เป็นการพูดชื่นชม เพราะฉะนั้นอย่าแค่พยักพเยิด แต่ว่าให้แสดงถึงการที่เราฟังเขา การที่เราเข้าใจตัวตนของเขา และการที่เราสามารถจะต่อยอดไปด้วย จากคำพูดที่เราโยนกลับไปนะครับผมว่าหนังสือเล่มนี้ไม่เลวเลยนะ คุณอาจจะไม่ต้องอ่านทั้งเล่มก็ได้ แต่ว่าผมว่าแค่แค่ skim เร็วๆแบบสแกนดูตรงสารบัญเนี่ย ก็เจอหลายประเด็นที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็เลือกอ่านในสิ่งที่มันเป็น pain point ของคุณอยู่อะอย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็น หลายๆ ครั้ง คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่า มีความสามารถนะครับทำงานของตัวเองได้ดีนะครับเเป็นที่ยอมรับเลยว่าเฮ้ยเป็นคนเก่ง แต่ในเรื่องความสัมพันธ์ เรื่องโซเชียล เรื่อง interpersonal relationship กับคนอื่น คุณรู้สึกว่าคุณแบบคุยไม่ค่อยเก่งเอ่ยไม่สามารถจะหว่านล้อมคนอื่นได้เอ่ยนะครับ แล้วก็เพื่อนน้อยเอ่ยซึ่งถ้าสมมุติเกิดมันเป็นมันเป็นสิ่งที่คุณเลือกเนี่ยเรา respect นะ คุณอาจจะไม่ได้อยากมีเพื่อนเยอะ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมีเพื่อนเยอะ แต่ว่าต้องยอมรับครับว่าหลาย ๆ ครั้งหลาย ๆ บริบทหลาย ๆ สถานการณ์ การมีมนุษยสัมพันธ์ หรือการใช้การพูดคุยเพื่อสื่อสาร มันจำเป็นนอกเหนือไปจากแค่ความสามารถนะครับ หนังสือเล่มนี้ย้ำอีกครั้ง อย่าเป็นคนเก่งที่คุยไม่เป็นโดยสำนักพิมพ์ We Learn น่าสนใจนะครับ ลองไปหาอ่านดูครับ ฝากสองคำย้ำอีกครั้งสำหรับสำนวนที่คุณเอาไปพูดได้ก็คือ that is so you ก็คือสมมติที่เป็นแกมาก ๆ เลยว่ะ เออ เนี่ยคือแบบ this is a classic you this is so typical of you ในทางที่ดีนะ ก็คือแบบสมกับที่เป็นแกเลยที่ทำแบบนี้ที่พูดแบบนี้ that is so you อีกอันหนึ่งคือ I never knew this before never knew knew ก็เป็นแบบ past tense ของ know เนอะก็คือ เมื่อก่อนไม่รู้ I never knew but now I know because you just told me นะครับ เพราะฉะนั้นใช้ว่า I never knew that before เป็นการให้เครดิตเขาแสดงความเซอร์ไพรส์ของเรา แล้วก็ให้เครดิตเขาชื่นชมเขาว่า นี่ถ้าเกิดแกไม่มาเล่าเรื่องนี้ ฉันจะไม่มีวันรู้เรื่องนี้เลยนะเนี่ยเออ ก็น่าจะเป็นคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกใจฟูขึ้นมาดีนะครับ และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่ episode แรกครับ มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม หกพันสองร้อยสี่สิบสี่ คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ครับ ติดตามรายการของเราได้เลยนะครับ ทางแอปพลิเคชัน Podcast ที่คุณใช้ไม่ว่าจะเป็น Spotify ไม่ว่าจะเป็น Apple Podcast ก็ได้หรือว่าบน YouTube ก็จะมีคลิปให้คุณดูด้วยนะครับ ในหลายๆ episode ซึ่งบางทีเนี่ยใน Podcast อาจจะเป็นตอนยาว แต่ว่าใน YouTube ก็เอาไปซอยให้เป็นแบบคลิปที่แบบดูสะดวกดูง่ายมากขึ้น มีซับให้ทั้งสองภาษา แล้วก็มีรูปประกอบอะไรต่างๆ เหล่านี้ด้วยนะครับ ติดตามกันได้ subscribe กันได้ที่ knd Studio YouTube Channel นะครับ ผมบิ๊กบุญครับ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วล่ะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.